มาเท่ากับ หนึ่งเหรียญ ได้เงินมาเท่ากับหนึ่งเหรียญเขาบอกว่าไอ้หนึ่งเหรียญที่เป็นผลประโยชน์ที่ได้มาจากการที่เอาเงินกู้ดังกล่าวไปหาผลประโยชน์เนี่ยให้เอามาลดยอด ตัวต้นทุนการกู้ยืมก็คือตัวดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับธนาคารดังนั้น ต้นทุนการกู้ยืมจะกลายเป็นหนึ่งร้อยเหรียญลบด้วยหนึ่งเหรียญ จะเหลือเก้าสิบเก้าเหรียญที่จะต้องเป็น ต้นทุนการกู้ยืม ที่ถูกต้อง นะฮะเขากำลังจะบอกว่าแค่นี้เอาผลประโยชน์ที่ได้รับมาหักออก ก็จะทำให้ต้นทุนในการก่อสร้าง มันลดลงนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ในตัวอย่างที่ ห้าจุด ยี่สิบเจ็ด ก็อาจจะให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ตัวอย่างที่ ห้าจุดยี่สิบเจ็ด นะครับ กิจการทำสัญญากู้ยืมเงินจำนวนสิบล้านคือไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยเป็นตัวเงินสิบล้าน เพื่อก่อสร้างอาคารหลังหนึ่งอัตราดอกเบี้ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ การก่อสร้างเริ่มณวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้า เอ็กซ์ สอง กิจการได้รับเงินกู้มาสองงวดก็คือได้มาในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สี่ล้านและในวันที่หนึ่งตุลาคมอีกหกล้านคือกู้มาสิบล้านได้มาสองก้อนนะฮะในปี เอ็กซ์ สอง เราเห็นว่าจากโจทย์ตรงนี้เนี่ยไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยก็รู้แล้วว่ากู้มาจากที่ไหนนะครับแล้วก็รู้เลยว่าจะมาก่อสร้างอาคารหลังนี้ดังนั้นเป็นวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเลยว่า กู้มาจากที่ไหนและมาสร้างอะไรนะครับ วิธีการคำนวณนะฮะเขาบอกว่า กิจการเนี่ย ได้ชำระค่าก่อสร้างไปบางส่วนแล้วจำนวนแปดล้านบาทและได้นำเงินกู้ที่เหลือเนี่ยไปลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนมาได้เป็นเงินแสนสอง ก็คือมีเงินเหลืออยู่จากการก่อสร้างเงินที่เหลืออยู่จากการกู้ยืมเนี่ยนะฮะก็ไปลงทุนแล้วได้ผลประโยชน์กลับมาแสนสองหมื่นบาทดังนั้นแสนสองหมื่นบาทนั้นจะต้องเอาไปลดยอดต้นทุนที่เกิดจากการ กู้ยืมธนาคาร นะครับ วิธีการคำนวณเป็นอย่างนี้ฮะ เราก็ดูเลยว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับธนาคารเท่าไหร่ดอกเบี้ยดังกล่าวเนี่ยที่มันอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยนะฮะ จะต้องถือเป็นต้นทุนการกู้ยืม ดังนั้นเขาบอกว่าช่วงที่ก่อสร้างเนี่ย ก็คือเริ่มก่อสร้างตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม เริ่มก่อสร้างนะฮะจากโจทย์เนี่ย เริ่มก่อสร้าง หนึ่งกรกฎาคมของปี เอ็กซ์ สอง ดังนั้นการรับรู้ดอกเบี้ยการกู้ยืมจะต้องถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การก่อสร้างนะฮะ ต้องอยู่ในช่วงของการก่อสร้าง ถ้าเกิดเกิดขึ้นก่อนก่อสร้าง ดอกเบี้ยที่เราจ่ายให้กับธนาคารที่เรากู้ยืมเงินมาห้ามถือเป็นต้นทุนนะฮะอันนี้เรารู้กันไว้เลย ก็คือดอกเบี้ยที่เกิดจากการ ช่วงเวลาของการก่อสร้างเท่านั้นนะฮะ จะต้องถือเป็นต้นทุนถ้าก่อนก่อสร้างไม่ถือเป็นต้นทุน ดังนั้นเริ่มก่อสร้างวันที่หนึ่งกรกฎาคมดังนั้นดอกเบี้ยดังกล่าวเริ่มณวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะต้องถือเป็นต้นทุนแล้ว เริ่มได้เงินงวดแรกในวันที่ หนึ่งกรกฎาคม ดังนั้นก็ต้องนับหนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของปี เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะฮะหนึ่งกรกฎาคมที่ได้เงินมาแล้วทำการก่อสร้างเนี่ยนะฮะ ก็นับไป กรกฎาถึงธันวาก็คือหกเดือนดังนั้นเงินก้อนแรกก็คือก้อนที่หนึ่ง กู้มาสี่ล้านก็เอาสี่ล้าน คูณเปอร์เซ็นต์ที่ต้องจ่ายให้กับธนาคารก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดอกเบี้ย คูณระยะเวลาตั้งแต่วันที่ กู้มาก็คือได้เงินก้อนนี้มาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ก่อสร้างวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนะฮะดังนั้นก็เริ่มนับ หกเดือนก็คูณด้วยหกหารสิบสองครับเพราะดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือต่อสิบสองเดือน ดังนั้นดอกเบี้ยคือ สองแสน บาท ก้อนที่สอง ก็คือได้มาในวันที่หนึ่งตุลาคมดังนั้นก็เริ่มนับการคำนวณดอกเบี้ย ที่ถือเป็นต้นทุนเนี่ยก็คือหนึ่งตุลาคม จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของปี เอ็กซ์ สอง ตุลาพฤศจิกาธันวาก็คือสามเดือนได้เงินมาเท่ากับ หกล้าน ดอกเบี้ยที่จ่ายธนาคารก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็คือ สามเดือนนะครับก็คูณด้วยสามหารสิบสอง จะได้กับแสนห้า สรุปแล้วดอกเบี้ยที่เกิดจากการกู้ยืมเงินมาสำหรับการก่อสร้างที่เริ่มณวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมีดอกเบี้ยณตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง ในรวมกันทั้งสิ้น ก็คือ สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่น บาท สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย เขาก็บอกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้นทุนที่เกิดจากการก่อสร้าง กู้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะ ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่แต่รู้ว่าสิ้นปี เอ็กซ์ สอง เนี่ย ต้นทุนการกู้ยืมมีเท่ากับ สามแสนห้าหมื่น บาทที่จะต้องถือเป็นต้นทุนการกู้ยืมและเอามารวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ คราวนี้บังเอิญว่าการที่เขาไปกู้เงินมาเนี่ยเขามีเงินบางส่วนที่เกิดจากการกู้เนี่ยไปลงทุน ชั่วคราวและได้ผลตอบแทนมา แสนสองหมื่น บาท ผลประโยชน์ตรงนี้ที่ได้กลับคืนมาจะต้องเอาไปลดต้นทุน ก็คือต้นทุนการกู้ยืมนั่นเองดังนั้นเราก็ควรจะต้องทำอย่างนี้ครับ เอาไปหักกับ ตัวที่เขาเรียกว่า ผลตอบแทนนะฮะผลตอบแทนจากการลงทุน ผลตอบแทน จากการลงทุนนะฮะแสนสอง มันก็กลายเป็นต้นทุนการกู้ยืมจริงๆที่จะต้องถือเป็นต้นทุนในการก่อสร้าง ก็คือ สองแสนสามหมื่น บาท เนี่ย เขาเรียกว่าต้นทุนการกู้ยืม ต้นทุนการกู้ยืม ที่จะเอามารวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ที่เกิดจากการก่อสร้างนะฮะ ขอเน้นนะครับว่าอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเขียนสรุปให้เลยแล้วกัน การที่เราเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยนะฮะ เราอาจจะได้มาอยู่ในช่วงนี้ ได้เงินมาเนี่ย ได้เงินมานะฮะ แต่เรามาก่อสร้างณช่วงนี้ เนี่ยก่อสร้าง ได้เงินมาตั้งแต่ตรงนี้เลย สมมติว่าได้เงินมาณวันที่หนึ่งมกราคมของปี เอ็กซ์ สอง สมมุตินะฮะ เราได้เงินมาก็แปลว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะก่อสร้าง สมมุติว่าเราก่อสร้างเนี่ยคือในวันที่หนึ่งมิถุนายนปี เอ็กซ์ สอง เป็นต้นไป ช่วงนี้ที่ยังไม่ได้ก่อสร้างแต่ได้เงินมาแล้วจากการที่ไปกู้ธนาคารมาช่วงนี้ดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยนะฮะ ดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยที่จ่ายธนาคารเนี่ยนะฮะ จะถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวด เราต้องจ่ายดอกเบี้ยธนาคารนะฮะช่วงนี้ยังไม่ได้ก่อสร้างดอกเบี้ยนั้นต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวด แต่ดอกเบี้ยที่จะต้องถือเป็นต้นทุนในการก่อสร้างตรงนี้เนี่ยพอมาถึงจุดหน้าการก่อสร้างเนี่ยหนึ่งมิถุนายนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย ตรงนี้นะฮะสมมติก่อสร้างไปจนถึงนี่เลย สามสิบเอ็ด ตรงนี้นะฮะคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปี เอ็กซ์ สอง ช่วงนี้ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นช่วงนี้ตั้งแต่ก่อสร้างเนี่ยจะถือเป็นดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยฮะจะถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์นั้น ถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ที่เรากำลังก่อสร้าง เช่น ตรงนี้เนี่ยคือช่วงในการก่อสร้างอาคารเนี่ยดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ แล้วสมมุติว่าการกู้ยืมเงินของเราเนี่ยมันมีช่วงนี้อีก จ่ายหมดเนี่ยในวันที่หนึ่งสิงหาคมของปี เอ็กซ์ สาม แต่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยช่วงนี้คือสร้างเสร็จเนี่ยนะฮะสร้างเสร็จ คือหลังจากสามสิบเอ็ดธันวาคมไปเนี่ยถือว่าสร้างเสร็จแล้ว ดังนั้นช่วงนี้ดอกเบี้ยที่อยู่ระหว่างก่อสร้างถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารอยู่ สมมุติว่าดอกเบี้ยยังจ่ายให้กับธนาคารอยู่นะฮะ ก็คือกู้ธนาคารมายังต้องจ่ายให้กับธนาคารอยู่ แต่ว่าอาคารสร้างเสร็จแล้ว ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นตรงนี้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ก่อสร้างคือมันเสร็จแล้วไงฮะ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดขึ้นนั้นจะถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายประจำงวด จะถือเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะดังนั้นให้จำไว้ให้ดีว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น และถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ได้นั้นเนี่ย ได้แค่เพียงช่วงเดียวคือช่วงที่กำลังก่อสร้างอยู่ถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์แต่ถ้าเกิดช่วงที่ ยังไม่ก่อสร้างเช่นช่วงนี้จะถือเป็นค่าใช้จ่าย ช่วงนี้ก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายเห็นไหมฮะ จุดเดียวเลยที่จะถือว่าเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ก็คือช่วงที่ระหว่างก่อสร้างถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์นะครับ ดังนั้นตามตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกเขาเริ่มสร้างตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม แล้วก็ได้เงินมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมพอดีก็เลยเริ่มคำนวณต้นทุนของการกู้ยืมเงินที่เป็นดอกเบี้ยถือเป็นต้นทุนการกู้ยืมก็เลยเริ่มนับตั้งแต่ได้เงินมาจนถึงสิ้นปี ก็เลยกลายเป็น สองแสนสามหมื่น นะฮะหักด้วยผลตอบแทนที่ได้จากการเอาเงินที่เกิดจากการกู้ไปลงทุนหาผลประโยชน์นะครับ ตรงนี้เรา อธิบายแบบสรุปให้ฟังเลย อันนี้คือตัวอย่างแรกนะฮะ กรณีเงินกู้ที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเลยรู้เลยว่าเอาไปทำอะไร ต่อไปผมจะอธิบายกรณีเงินกู้ ที่มีวัตถุประสงค์ทั่วไป คำว่าเงินกู้ที่มีวัตถุประสงค์ทั่วไปก็คือ กู้มาจากหลายๆแหล่งไม่สามารถ รู้เฉพาะได้ว่าจะเอาจากแหล่งไหนมาทำการก่อสร้างนะฮะ อยู่ในหน้า ห้าขีดหกสิบเจ็ด นะครับ หัวข้อเงินกู้เพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไป หมายถึงเงินที่การกู้ยืมเงินมาจากแหล่งหลายแหล่ง ก็คือกู้มาจากหลายแหล่ง เพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไป และได้นำเงินส่วนหนึ่ง ที่จากการกู้เนี่ยนะฮะ มาใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไข โดยไม่สามารถระบุหรือแยกแยะได้ว่าเงินที่ใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ดังกล่าวมาจากแหล่งเงินทุนใด คือไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะฮะ เขาบอกว่า ตามมาตรฐานบัญชีกำหนดว่าสำหรับเงินกู้เพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไปและได้นำมาใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไข จำนวนต้นทุนการกู้ยืมที่อนุญาตให้รวมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์ต้องคำนวณ โดยการคำนวณรายจ่ายของสินทรัพย์นั้น ด้วยอัตราตั้งขึ้น เป็นราคาทุนของสินทรัพย์ นะฮะเขาบอกว่า โดยการ คูณรายจ่ายจากสินทรัพย์นั้นด้วย อัตราตั้งขึ้นเป็นทุนนะ เราจะได้ตัวนี้ขึ้นมา อัตรา ตั้งขึ้น เป็นทุน เราต้องรู้เลยว่าอะไรอัตราอะไร ที่จะต้องตั้งขึ้นเป็นทุนนะฮะจากหัวข้อนี้เขาบอก คืออัตราถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของต้นทุนการกู้ยืมที่คงค้างในระหว่างงวด ที่ไม่รวมต้นทุนการกู้ยืมที่กู้มาโดยเฉพาะ จำนวนต้นทุนการกู้ยืมรวมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์ในงวดนั้นต้องไม่เกินจำนวนต้นทุนที่เกิดจากการ เกิดขึ้นจริงในงวดนั้นนั่นเอง สรุปเลยนะฮะถ้าเราไปกู้ยืมเงินมา